บ่อ่ะ
แม่ราตรีชัย
แล้วนี่ยังไงแม่ละตีชัยสาร ชื่อเพิ่นเนาะ
ลุงพลป้าแตน
ไหน
ภาพทีมงาน ยูทูบเบอร์
โอ้ถ่ายเอาป้ายก่อน
หนึ่งตุลาหกหก
อืมไป ตุลาหกหกอ่ะ ลูกหลานมี โอกาสตามรอย
ดูโน่นครับภาพวาด
อืม
โอ้ทำใหม่หมดแล้วเนี่ย
ทำไมหมดครับ วาดข้างหลังภาพละสามพันครับ
เอาเหมือนนะ
เข้ามาได้นะครับ เข้ามาชมหน่อย ปีนึงเนี่ยคิดดูถ้าเรามาจัดงานบวชพระทุกปี เพราะที่นี่ไม่ค่อยมีคนบวชพระไม่ค่อยมี
อืม มา มามากลับเลย โอ้ภาพฟ้าผนังนี่ก็มโหฬาร
สวยนะ แต่การ อลังการสวย
ถ้าเปิดหน้าต่างออกหมดนี่เย็นมากแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้ามีโบสถ์นี่ก็บวชพระได้ใช่ไหม มีโบสถ์นี่บวชพระได้
ได้ครับ
จะไปเดี๋ยว
นี่จัดบวชแล้วพอฉลองเสร็จก็บวชพระเก้ารูปเลย
กราบก่อน มาแล้วต้องกราบ
อ๋อ
ครับ
บวชปีไหนทำจะหลอกว่าอะไรเนี่ย
ฉลองไปแล้วปีที่แล้ว
ฉลองแล้ว
ปีที่แล้วฉลองแล้ว
ไม่ทันนึกว่าฉลองปีหน้าจะได้เอาลูกมาบวชกัน
เออถ้าคิดวันนั้นอยากจะให้บวชเนี่ยผมหาจะหาจะหาเจ้าภาพบวชให้ เอาไหม บวชมาที่นี่
ถือถือเอากระเป๋า
อ๋อ
ไปไป
อายุเท่าไหร่
อืม เพิ่นมีลูกคนเดียว
นึกว่ายังไม่จัดฉลองโบสถ์จะได้เอาเต้ยมาบวชที่นี่
โอ้โอ้ยเพิ่นหาคนบวชจนว่า
โอ้
เท่าไหร่นะไม่ใช่เป็นห้าสิบหกสิบพุ่นเนาะ
เก้าลูกไม่ถึงบวชแค่เก้าลูกได้แค่เก้า
เก้ารูปบ่
รับไม่อั้นแหละ
<laughs> ดับไม่อันเลย
โอ้ยเสียดายเนาะ
หายาก
จะได้เนาะเดี๋ยวเพิ่นทำอีก
ไม่เป็นไร เพิ่นทำ
เพิ่นมีโครงการใหม่อยู่เรื่อยแหละ
จัดบวชทุกปี
จะได้ให้เต้ยมาบวช
มั้ง
พอดีเลยแม่
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟ
ตัวตัวจีนก็ อาศัยบารมีเพิ่นน่ะ
เอามา ใส่แล้วมัน
เพิ่นอาจจะเฉลิมฉลององค์ปู่เปิดนั่นก็ได้บวช
ไม่ไม่ หนูนึกว่าเดี๋ยวปีหน้าโอ้หนูจะเอาไอ้เต้ยมาบวชอยู่นี่แหละ
<laughs>
ถ้า
อาศัยบารมีเพิ่นแหละเนาะ
สงบดีบ่
บารมีปู่ บารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาแหละ
อ่า
นี่ไม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งก็ก็ได้บวชแล้ว
อ่า อุ้ยตรงนี้ร่มรื่นมากเลยโรงรถเนี่ย มีโรงรถ
ต้นไทรเยอะเนาะ
อืมมีต้นต้นไทรเลย แอดขออนุญาตกลับก่อนนะคะ ถ้ายังไม่กลับคงนอนแถวๆนี้แหละเนาะนอนกับหลวงพ่อนี่แหละ <laughs> เป็นเด็กวัดอยู่นี่แหละไม่ต้องกลับ <laughs> ไป มาหอดมาถึงแล้วก็กลับเนาะ ทำไมไม่เห็นตู้บริจาคเลยใครเห็นบ้างนะ
ไม่มี
ไม่มีปะไปก่อนแล้วค่อยโอนเอา
คนงานน่ะแหละ ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
สิบห้าเช้าสิบห้าเช้าคนมา
สิบห้าเช้าเช้านะ
เช้าเลยนะ
เออ
โอ้เจ็ดโมงแสดงว่าเราต้องตื่นแต่ตีห้าได้พอ
มันต้องขึ้นอยู่กับสารถีพามาแหละที่ อ่ะโอเคไปได้
โอเคครับ
แยกย้ายแยกย้าย
มาแล้วก็โอแหละวันนี้
เพื่อนอู้เลยบัดเพื่อนเลยมา
เออสบายใจ
สายมูสายมูวางเลย
มีความสุขเลย มีความสุขเลย
เต้บอกว่าไงวันนี้ต้องกลับไม่ได้ต้องมาให้ถึง
เพื่อนอ่ะ
ก็ตอนไหนดีนี่
เอาก็ว่าอยู่ในรถ
เอาเข้าตอนนั้นเลยเขาว่าถ้าบ่เห็นกะกลับบ่ได้เพื่อนว่า
แม่บอกว่าต้องไงก็ต้องมาให้ถึง
ไหนออกทางไหนถึงจะออกไปในบ่ตรงนี้
โรงเรียนยูเนสโกสัมมนา
นี่นี่ปูเตี้ยปูเตี้ยหูเนี่ยที่เขาไปเนี่ย นี่ไงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ขึ้นนี้
มันคือพวกที่
รูแรกแล้วก็เราเลี้ยว
อันนี้โรงเรียน
เออ
อืม คือโรงเรียนยูเนสโกบ่ได้บ่ธรรมดาเด้
บ่
ยูเนสโก
อืม
วิทยาเลย
อืมเลี้ยวขึ้นถนนใหญ่ อืมไม่ออกนักรบไม่ออกทางเดิม <laughs> อย่าว่านะว่าไปถึงก็ต้องได้ยูยูเทิร์นไปซ้ายเหมือนเดิม
ไปนู่น
<laughs> เพราะว่าข้ามถนนไม่ได้วะติ
กระเป๋ามีหนังยางเหมือนปกติไม่เคยพลาดนะ
มีไหม
ผมกำลังหา
หาในกระเป๋าให้
ปกติหนูจะทิ้งไว้
อะไร
เพื่อนอยากได้ยัง
อยู่ อยากได้ยางมัดผมละบาดนี้
หัดผม เริ่มห้อนแล้ว
เริ่มร้อนแล้ว
หัวเริ่มฟูแล้วป่ะ
หัวเริ่มฟู
เริ่มฟู อุ้ยเอาออกหมดแล้วเหลือแต่กิ๊บ
โอ้ แถวนี้เขาใส่น้ำยังวะ โอ้บ่ได้แห่รถคันนี้เขาเขาแซงเรามาเรามาจอดนี่บ่
ย่ามันนี่มันแต่ว่ามันลาดถึงแล้วมันจะ
มันจะเหนียว กลับไปสระไปไปวันนี้รอบนี้ แล้วอะไรร่วงโอ้ตายตายหาแล้วพระร่วงโอ้สาธุขอโทษนะคะ
ไปล่วง
น่าบ้าเลย
กระเป๋าพระร่วงอะไร
ในออกนี่บอกนี่ใส่
เออนี่แหละ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่ะอ่ะตุ้มมาเห็นละ
ขอบคุณค่ะ เช้าสระผมมาก็ไม่ได้ทำอะไรก็มาทั้งปี
อืม
ชื้นๆหน่อยนะสระแต่เช้านี้
อันนี้รูแรก
ผมมันไม่แห้ง
รูแรกที่ จี พี เอส เห็น
กระหล่ำปี
สวย
ตอนอยู่เกาหลีไปไปไปถึงเกาหลีวันวันแรกตัดกระหล่ำปีกับผักกาดเนี่ยหัวเท่านี้ หนาวก็หนาวเย็น
ที่ส่งรูปมาให้ป้าดูนะ โอ้ป้าว่ามันตายหนาวนี่ไงวะ
ตายหนูเกือบตายหนูร้องไห้น้ำตาไหลเลยเจ็บปวดมือไง
เออ
ปวดเย็นไง
เพราะนั้นนั่นแหละ นั่นแหละไอ้หวังว่าจะไป ป้าก็เลยว่าเห็นย่าตุ้มไปนะลำบากคือหวังเอ้ยแบบไปสวนผักนะ
ลำบากลำบาก
โอ้ยอย่าไปหาเสือวางอย่าไปหาเสือหาเราไปฮะ
น่าเราไปหาเลย
งั้นเราไปฮะ
ถ้าไปเจอโรงงานมันสบาย
แสดงเขาบ่รอดมาดอกคันคัน
กันเข้าตายตัวเองไปเต้
คันเขาตายนะเขาบ่รอดมาดอก
ถ้าถ้าไปอยู่โรงงานสบาย
อืม แต่ถ้าสวนผักเนี่ยโอ้ยบอก
โอ้ยอย่าไป เดี๋ยวถ้าใคร ใครชอบทางนี้ก็ยังอยู่ทนอยู่หรอก
อืม ดูถนนเส้นนี้โคตรเคี้ยวมากกว่าเส้นที่เราลง
ต้องไปต้องไปโรงงานเข้าโรงงาน โรงงานที่ย่าทำล่าสุดที่ก่อนที่ว่าจะกลับไทยนะทำเพิ่งเข้าบรรจุงานได้ห้าเดือนเองเด้
อ๋อ
ไปตัวเขาว่าอายุห้าสิบ ไม่มีพาสปอร์ตอยากขอดูพาสปอร์ตพาสปอร์ตบอกมี
ดูสิข้ามไปได้ไหม
จริงเพื่อนจะไม่เอาหรอกเขาเห็นเขาทำงานคล่องเพื่อนเลยเอา
มีเกาะ
อ๋อ
ต้องไปยูเทิร์น
จริงๆเขา
ขอโทษ
ระวัง
ไม่เอาหรอก
อะไรแบบนี้
ระวัง
ไม่มีพาสเอาเพราะว่ามันต้องเข้าคอมไง
จ้ะ
ก็มีแต่ไทยกับ
โอ้รัตนวาปีอีกยี่สิบสามกิโลที่มันพญานาคขึ้นนะ
นี่ไงด่านช่างนี่ไง นี่ไงด่านช่างเห็นแบบว่า
อืม
เนี่ยกรมทางหลวง
เราจะออกรูนั้นหรือรูนี้ก็มีค่าเท่าเดิม เพราะว่าเราต้องไปทางโน้นอยู่คือเก่าไปยูเทิร์น <laughs> วางเอ้ยมาผ่านคือเก่า
เออ
รูนั้นกับรูนี้มีค่าเท่าเดิม ได้ยูเทิร์นให้เด้เขาเขาหูนี่
เมื่อกี้เขาเข้าทางนี้
อืม เอามา survey แล้วค่ะมองเห็นละบันว่าอยู่ใสอยู่ใส
ถ้าทางนี้ปลอดภัยกว่า
หูนี่เนาะ ใหญ่กว่าเนาะ รูที่สองนี่
ไม่งอไง
อืม
เมาก็ขับได้
เมาก็ขับได้
อื
<laughs> ไปอะไรนี่โรงแรมรีสอร์ท
ม
นี่แน่เป็นหลังๆนี่ อืมอันนี้แบบเป็นบ้านทรงไทย
ต้นไทรของเพิ่นงามนะป้าเนาะ
อืม โอ้มันอะไรที่มันอยู่ในวัดมันก็จะงามหมดแหละ
ไทรของเพิ่นที่ต้อง
นี่ไงถึงด่านตาช่างแล้ววิลาตีบอก
ทำ ทำอยู่งา
ถ้าถึงด่านตาช่างรถใหญ่ก็จะใช่วัดบ้านเดือแน่นอน
ตรงข้ามกันเลยเนาะ
ตรงกันข้ามเราบอกพี่กระถึกอยู่เลย ชั่งน้ำหนักพลพิสัย เป็นวัดเล็กๆที่เงียบสงบ ถ้ามาแล้วไม่ถามพระนี่เรากลับไปเลยนี่เสียใจแย่เลยนะนี่ <laughs> มาถูกแล้วแต่ไม่ไปด้านหลัง
มาไม่ถูกมาถูกถึง
ก็บ่แม่นแหละเนาะเฮาไปหาวัดเฮาต้องถามพระเนาะพระ
มาถึง
อืม
สิรู้หมดเลยนะหมู่นี้วัด อะไร
อืมว่าว่ามองใดที่พี่ละตีเฮ็ดแต่ที่
ยังไงอยู่ไส อ่ามีบุญอยู่ไสอยู่ไสนี่
อยากได้ดูด้านหลังเนาะ
อ่า ที่เพิ่นมาเฮ็ดโบสถ์สีชมพู
เขาเจ้า
<laughs> มันเถิน
บ้านตัวอย่าง
โรงพยาบาล โรงพยาบาลหรือเปล่า
โพนพิสัย
อืมเด้อค่อยๆลงไปตลาดเด้อ
อย่าลืมไปซื้อ
ว่าตลาดอยู่ทางขวา
ฝอยทองแค่นั้นแหละ ว่าอย่าลืมพาไปซื้อฝอยทองอ่ะ
อ๋อ
ตลาดหรือว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างๆเซเว่น
เบิ่งตลาดโพนพิสัยก่อนบ่เบิ่งต้น
อืม
อยู่ฝั่งนี้บ่ต้องเข้าไปนี่บ่
เขาจะว่าอยู่ทางขวามือ
เราแยกเลี้ยวไปเฝ้าไร่นี่แม่นบ่
อ่า เขายังบ่ถึงเลยวะ
ยัง
โรงเรียนเลิกแล้ว น้องเพียนกลับยังไงรถต้องรับส่งเหรอ
ใช่ค่ะรถรับส่ง รถขึ้นรถตู้
รถตู้คันเมื่อเช้าเนี่ย
ใช่
เขาเอาเก็บเงินเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวนี้เห็นบ่นี่
ก็ไม่แพงเลยเนาะ
อืมแต่ว่าลงทางขวา
ต้องต้องข้ามไปพุ่นเนาะ
อืม
เดี๋ยวไฟแดงนี่เนาะคาดว่าเนาะ
แม่นแถวแถวบขสเพิ่นว่า
ข้าม
หลังบขส
ข้ามไฟแดงไปบ่
อืม ข้ามชิดขวา ชิดขวาถ่ายมอเตอร์ไซค์ ไปอีกเลนผู้เตี้ย นั่นนะ เจ้า
หืม
เจ้าคือบ่ไปหัน ลงไปทางนั้น อ๋อเจ้าคือบ่ไปชิดท้ายมอเตอร์ไซค์
บ่ได้ไปเที่ยงอันนี้นั่นแหละเส้นทึบแล้ว
นั่นแล้วบอก
เจ้าสิเลี้ยวไปก็เลี้ยวไปได้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ก็ยังบอกว่าให้ชิดขวาชิดขวาเฮ้ยเนาะผัดบ่ชิด
เลี้ยวไปได้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
<laughs> เดี๋ยวก็ตกหนองคายพุ่นดอก
โอ้ยบ่ซื้อก็ได้ดอกแม่ย่านมันบ่มีดอกเอาเมื่อโลด
อืม
บ่ไปตรวจเบิ่ง มันได้มาทางนี้แล้วมันเลี้ยวไปพุ่นบ่ได้
อืม เดี๋ยวไปสิทากินแล้ว
แม่นมันจะท่ากินมันอยากมันก็จะท่าเนี่ยโอ้มัน